โรงเรียนบ้านพุเลียบเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ขับเคลื่อนตามกรอบแนวความคิดอัปเดตโมเดล ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 1
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต1ขับเคลื่อนนโยบายตามกรอบแนวความคิดอัปเดตโมเดลซึ่งทางโรงเรียนบ้านพุเลียบก็ต่อยอดจากอัปเดตโมเดลสู่การพัฒน์ที่ชื่อว่ามีสุขโมเดล โดยได้ น้อมนำนโยบายเรียนดีมีความสุขและก็ทักษะอาชีพในการ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงภายใต้แนวความคิด Active Learning ครับ
อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ สืบสานตำนานกลองยาว เอกลักษณ์คือ เรียนดีกีฬาเด่นคุณธรรม
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาด้วย MESUK PLUS โมเดลและ coding สู่ทักษะอาชีพ บริหารงานโดย นายอานนท์เกติสาร ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธันวา สัฒนภูมิ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
M Motivation การสร้างแรงจูงใจ เพื่อพัฒนาสู่การประกอบอาชีพ
E Employment สร้างอาชีพเพื่อให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน
X Strategy
สืบสานและต่อยอดองค์ความรู้สู่การประกอบอาชีพ
U Unity สร้างความสามัคคีร่วมคิดร่วมทำ
K Knowledge สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองและถ่ายทอดสู่ผู้อื่น P Project Based Learning การเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน
L Long Term Memorizing พัฒนาความรู้สู่ทักษะความจำระยะยาว
U Universal Design ปรับปรุงสร้างสรรค์และพัฒนากิจกรรม ส่งเสริมอาชีพให้ทันสมัย
S Sustainability การสร้างความยั่งยืนต่อตนเอง โรงเรียน ชุมชน และสังคม
ในระดับปฐมวัย เรามีกิจกรรม วุ้นแฟนซีและกล้วยบวชชีแสนอร่อย ในระดับชั้นประถมศึกษา เรามีกิจกรรมไอศกรีมสมุนไพร กิจกรรมทองม้วนหวานบ้านมีสุข และกิจกรรมมีสุขโรบอท ในระดับชั้นมัธยมศึกษา เรามีกิจกรรมมีสุขเบเกอรี่ กิจกรรมมีสุขออนไลน์ขายทุกอย่าง กิจกรรมมีสุขเครื่องยนต์เล็ก กิจกรรมมีสุขมิวสิก กิจกรรมมีสุขมัลติมีเดีย และกิจกรรมมีสุขลอนดี้
จากกิจกรรมทั้งหมดของโรงเรียนบ้านพุเลียบ เป็นกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกคิดอย่างเป็นระบบ และฝึกให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ตลอดจนมีการนิเทศเชิงรุกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จนได้มาซึ่งคำว่า การเรียนรู้เพื่อรายได้ เรียนรู้ง่ายจากทักษะอาชีพ หรือ Learn to Earn ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของท่านพลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
เพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนทักษะ เพิ่มพูนความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเฮ้